สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสสตอรี่เนาะ มื้อนี้เราก็สิมีแกงบอน หน่อไม้ นี่หน่อไม้ มีบอน มีหน่อไม้ นี่บอน นี่ไข่มดแดงเด้นี่ นี่ไข่มดแดง เราใส่ เราใส่รวมมิตรไปเลย ถ่ายเห็ดเพิ่นสิมาให้บ่ โอ้ นึกว่าสิบ่หลาย หลายอยู่ ถ่ายเห็ดเพิ่น เพิ่นสิเอามาให้บ่ แกงบอนรวมมิตร หน่อไม้ ไข่มดแดง บัดนี้เครื่องใส่ก็สิมี หอม หัวหอม ตะไคร้ น้ำปลาร้า แล้วก็พริก ล้างสาบไปนำก่อน เพิ่นว่ามันบ่แม่นแนว แต่ว่าเราบ่ถือดอกมันบ่แม่นแนว <laughs> ถือมันหนัก อืม เราสิไปถือเฮ็ดหยังมันหนัก มันหนัก วางวางวางเรื่องจั่งซี้ เรื่องที่คิดอยู่พู้นน่ะ มันหนักหนา <laughs> โอ้ น้ำยานางเดะนี่ อืม แกงหม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง สิกินหมดสามบ้าน สิไปจับแจกจ่ายพี่น้องกินนำ พี่น้องมีอยู่สามเรือน ก็สิให้สามเรือน อืม เห็ดคือนานมาติ ท่าเห็ดเดะเด้อ เราท่าเห็ดซะก่อนเนาะ ขึ้นค้างแล้วล่ะ ขึ้นใส่เตาแล้ว บ่รู้ว่าเห็ดสิมาให้บ่ ท่าเห็ด เราก็ได้แต่ ได้แกงบอนหวาน แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้แล้วก็ อ่า ไข่มดแดงเนาะ กุดจี่หมด <laughs> ถ้าใส่กุดจี่นำนี่ โอ้ สุดยอด บ่ได้ไปขวยกุดจี่มื้อนี้ ยากนำนั้นยากนำนี้อยู่